สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายเจ้าคือเว่าจังสีเจ้าคือเว่าจังสีเย้ยสื่อจีนเย้ยทีมชาติไทยนะครับไปมั่นใจมาจากไหนว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะทีมชาติจีนได้ มั่นไปไหมเธอสื่อจีนถามแรงนะครับว่าทีมชาติไทยเอาอะไรมาชนะทั้งที่เป็นรอง เอาอะไรมาชนะจีน เป็นรองแท้ๆแต่บอกจะมาชนะสื่อจีนนะครับได้ตั้งคำถามถึงทีมชาติไทยไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ยับหมัดตรงเข้าเป้าบอกมั่นเหลือเกินจะไปบุกชนะจีนทั้งที่สถิติระบุชัดทั้งศึกแพ้4จาก5นัดหลังสุดที่ดวลกันเชื่อจีนเปิดบ้านชู3แต้มแน่ๆส่วนไทยทำได้แค่ รอตกรอบต่อไป ซิงไฮ้สปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศจีนนะฮะในกรุงปักกิ่งออกมาตีข่าวใหญ่ลงบนเว็บไซต์หลักโดยพาดหัวข่าวได้ตั้งคำถามสุดแรงก่อนเกมระหว่างทีมชาติจีนเปิดรังดวลกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก 2016 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 กลุ่ม 4 ว่าทีมชาติจีนต้องชนะฟุตบอลชายทีมชาติไทยมั่นใจเกินไปไหมหลังจากแพ้มา 4 เกมจาก 5 นัดหลังสุดแถมตามหลัง 3 แต้มควรรอตกรอบโดยในเนื้อหานะครับสื่อจีนดังกล่าวเปิดเผยว่าแฟนบอลทั้งไทยและจีนต่างลุ้นกันเต็มที่ทั้งสองฝ่าย และต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งคู่อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยมีความมั่นใจเหลือเกินว่าจะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้เหมือนกับไม่รู้ว่าสถิติประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าทีมชาติไทยไม่ได้เปรียบเลยแพ้4จาก5นัดหลังสุดที่พบกัน จึงอยากจะถามว่าทีมชาติไทยเอาความมั่นใจมาจากไหน ส่วนสถานการณ์ของกลุ่ม C ตอนนี้นะฮะจ่าฝูงเกาหลีใต้มี10แต้มอันดับที่2จีนมี7แต้มอันดับที่3ไทยมี4แต้มอันดับสุดท้ายนะฮะสิงคโปร์มี1แต้มโดยนัดที่5คู่สำคัญ2นัดถัดไปจีนพบกับทีมชาติไทยและจีนพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าการเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างจีนพบกับไทยมีอิทธิพลมากกว่าโดยสื่อจีนใช้คำว่าคู่นี้เป็นเรื่องของความเป็นความตายเพราะส่งผลต่อการเข้ารอบหรือตกรอบกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ครับเซี่ยงไฮ้สปอร์ตยังแสดงความเห็นปิดท้ายด้วยว่าการเผชิญหน้ากันอย่างแข็งขันทีมชาติจีนยังได้เปรียบอยู่เล็กน้อยส่วนทีมชาติไทยตามหลังทีมชาติจีนอยู่3คะแนนทั้งในด้านความได้เปรียบและอันดับในกลุ่ม C อีกทั้งคราวนี้เป็นสนามเหย้าของทีมชาติจีนที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ด้วยซึ่งจะส่งผลต่อทัพช้างศึกในด้านโมเมนตัมอีกด้วยและเชื่อว่าจีนจะชนะพร้อมส่งไทยร่วงตกรอบแน่ โดยสำหรับโปรแกรมระหว่างทีมชาติไทยอันดับที่101ของโลกบุกเยือนจีนทีมอันดับที่88ของโลกในวันพฤหัสบดีที่6มิถุนายนนี้ที่สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์เมืองเซินหยางตามเวลาประเทศไทย 19.00 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหมายเลข32ทั้ง2นัดนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะมันแน่นอนนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ ด่วนทีมชาติไทยนะครับแยกทางยูกิริชาร์ดสตัฟก่อนล่าแชมป์รายการใหญ่ ทำเอาช็อกแฟนบอลชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU20 ปีชุดบูล็อก ได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งนะฮะ โดยตัดสินใจแยกทางกับยูกิริชาร์ดสตัฟ ยอดโค้ชชาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมชาติไทยชุดU20 ปีภายใต้การดูแลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนอีกครั้ง นับตั้งแต่เปิดตัวโปรเจกต์ทีมชาติไทยบูล็อกส์ นับตั้งแต่มิลอส เวเลบิช โทชิยะมิอุระกุนซือชาวญี่ปุ่นจนกระทั่งล่าสุดเป็นยูกิริชาร์ดสตาฟหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น บวกเยอรมันนะครับเป็นลูกครึ่งก่อนแยกทางกันล่าสุดทั้งนี้ทัพช้างศึกชุดU20 ปีก็มีภารกิจสำคัญล่าแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่อินโดนีเซียทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกลุ่ม C ร่วมสายกับมาเลเซียสิงคโปร์และบรูไนในการแข่งขันระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้จากนั้นต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะโอ้โห ถือว่าเป็นข่าวช็อกเลยนะฮะไม่รู้ว่าลาออกเพราะอะไรนะครับแต่ลาออกล่าสุดเลยนะฮะอาจจะมีการงอนกันหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะลาออกกลางศึกนะครับท่านผู้ชมแม่ทัพลาออกอย่างนี้แล้วจะให้ใครมาทำทีมต่อล่ะครับต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะโอ้โห ด่วนแฟนบอลไทยฮือฮาจูซุนซับเบลนะครับโผล่ที่ประเทศไทย จูซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่ง ไทยอังกฤษนะฮะส่วนหน้าป้ายแดงของทีมชาติไทยได้สร้างความฮือฮาโผล่เช็คอินที่ประเทศไทยที่จังหวัดภูเก็ตโดยมีรายงานว่าจูดเบลเดินทางมายังประเทศไทยครั้งนี้ เพื่อมาทำบัตรประชาชนนะฮะ ดำเนินการเอกสารต่างๆเพื่อเตรียมลงสนามกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกแต่นี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสะใภ้ใหญ่แฟนบอลชาวไทยนะฮะหลังเปิดฉากเจรจากับจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 20 ปี ที่เพิ่งพาท็อตแนมสเปอร์ 2 ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 อังกฤษ เข้าร่วมทีมชาติไทยโดยกองหน้าตัวจบสกอร์ท็อตแนมสเปอร์ได้ตอบตกลงเข้าร่วมกับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าชื่นชอบเมืองไทยนะฮะก็มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับแล้วก็ทำบัตรประชาชนด้วยก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ถูกแล้วล่ะครับที่อยู่กับประเทศไทยนะฮะเพราะหากเลือกเล่นทีมชาติอังกฤษไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ติดทีมชาติอังกฤษหรือไม่ เราปิดท้ายกันที่เจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยคู่แฝดไมเคิลนะฮะลงซ้อมกับสีเสื้อทีมชาติบราซิลเป็นครั้งแรกแล้ว ยัสมินคาโดโซนะครับคู่แฝดน้องไมเคิลคาโดโซ ลงสนามซ้อมครั้งแรกภายใต้สีเสื้อทีมชาติบราซิลชุดทำศึก ฟุตบอลโลกU17 ปีหลังที่ทีมชาติบราซิลประกาศเรียกตัวยัสมินคาโดโซมีชื่อติดทีมเป็นครั้งแรกสำหรับยัสมินคาโดโซถูกทีมชาติบราซิลเรียกตัวลุยฟุตบอลโลกในฐานะนักเตะของสโมสรพระนครทีม ลีกหญิงของประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ในลีก 2โดยล่าสุดนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะโอ้โหใส่ชุดบราซิลเลยนะครับทีมชาติบราซิลลงซ้อมอย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนน้องไมเคิลคาโดโซนะครับคู่แฝดเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยก่อนหน้านั้นก็เปิดใจอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้กำลังสร้างผลงานยิงประตูอย่างต่อเนื่องกับทีมคัดเลือกบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและเป็นกำลังสำคัญ ที่ไปทัวร์อเมริกากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับชุดอะคาเดมี่ตอนนี้ก็ลุ้นเซ็นสัญญาถาวรซึ่งเป็นสัญญาประวัติศาสตร์กับบาเยิร์นมิวนิกในฐานะนักเตะเยาวชนจากประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนน้องยัสมินคาโดโซเลือกเล่นให้กับทีมชาติบราซิลชุดU17 ปีนะครับก็คงจะ ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลนะครับเป็นสัญชาติของตัวเองนะครับส่วนน้องไมคอนคาโดโซมาลุ้นกันยาวๆนะครับท่านผู้ชมว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่เพราะน้องเคยพูดว่าอยากจะเล่นกับทีมชาติไทยนะครับแต่ก็คงจะยากนะฮะ นี่คือสู่ข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่3 มิถุนายน